ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ที่ด้านหน้าศาลอาญารัชดานะครับมีม็อบเขารวมตัวกันใช้คำว่าเป็นม็อบสาดสีปาไข่ใส่ป้ายหน้าศาลอาญารัชดา คือเขารวมตัวกันตั้งแต่ช่วงบ่ายนะฮะที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็เคลื่อนขบวนมาที่ด้านหน้าศาลอาญารัชดาภิเษก กลุ่มรีเด็มครับนำมวลชนระดมขว้างปามะเขือเทศไข่ไก่น้ำแดงข้ามรั้วปาไปที่ภาพของคุณชนาทิพย์เหมือนพะวงศ์ซึ่งเป็นรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญานะฮะ แล้วก็ป้ายด้านหน้าสำนักงานศาล หลังจากที่มีทั้งกลิ่นแล้วก็ควันคล้ายกับแก๊สน้ำตามาจากฟากฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนที่ตรึงกำลังอยู่โดยรอบนะฮะ ทั้งหมดนี้เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อที่จะเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนำกลุ่มราษฎรที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ ในความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองและเรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ จากนั้นฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมมีการเปิดเครื่องขยายเสียงโจมตีกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยและก็โจมตีนายชนาทิพย์ โดยมีการเปิดเผยข้อมูลสมาชิกในครอบครัวของรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา ในเวลาต่อมานะครับโฆษกของกลุ่มวีโว่นายรัฐภูมิเลิศภัยจิตพูดถึงกิจกรรมที่ทำในวันนี้หลักๆก็คือต้องการแสดงออกว่าณตอนนี้สังคมไม่พอใจเหตุการณ์ไม่ยอมให้สิทธิ์ในการประกันตัวคนที่ถูกกล่าวหาในคดีมหนึ่งหนึ่งสอง ไม่ยอมให้ประกันตัวการประกันตัวไม่ควรจะมีเงื่อนไขอะไรด้วยซ้ำไปพร้อมกับระบุว่าไม่ทราบจริงๆว่าแผนการชุมนุมในวันนี้มันจะเป็นยังไงเพราะว่าทุกคนคือแกนนำการชุมนุมเนี่ยดำเนินไปจนถึงเกือบหกโมงเย็นนะครับกลุ่มรีเด็มจึงประกาศยุติการชุมนุมผู้ชุมนุมทยอยกลับบ้านแต่ว่ายังมีบางส่วนเลือกที่จะปราศัยต่อในฝั่งตรงข้าม จากนั้นประมาณสักหนึ่งทุ่มครับตำรวจที่ตรึงกำลังอยู่รอบๆของศาลมีการประกาศให้ผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่แล้วก็ประกาศแจ้งเตือนเวลาที่เหลืออยู่เป็นระยะระยะนะครับก่อนที่จะปิดการจราจรแล้วก็ปิดไฟบริเวณถนนด้านหน้าศาลอาญารัชดา ปิดไฟนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าตำรวจควบคุมฝูงชนเข้ากระชับพื้นที่ด้านหน้าของศาลอาญา บริเวณสำนักงานอัยการสูงสุด แล้วก็ขอให้สื่อมวลชนแสดงบัตร คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงแล้วก็ภาพอย่างที่เห็น ตามข้อมูลบอกว่ามีเสียงดังจากพลุ แล้วก็ประทัดดังขึ้นหลายสิบครั้งนานร่วมครึ่งชั่วโมงนะครับ ภายหลังเจ้าหน้าที่จะตัดสินใจเดินบีบกระชับพื้นที่เพิ่มขึ้นทำให้ฝั่งของผู้ชุมนุมถอยร่นเข้าไปในซอยรัชดาภิเษกสามสิบสอง นี่ นี่นะครับฝั่งผู้ชุมนุมค่อยๆเดินถอยร่น อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมุมของเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน ที่เดินกระชับพื้นที่เข้ามา นี่สองมุมเลยนะฮะ จะเห็นว่ามีการยิงปืนนะครับแต่ปืนเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นกระสุนยาง นี่นะครับ ระดมยิงใส่กลุ่มผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของฝั่งผู้ชุมนุมเองก็มีการเผาสิ่งของแล้วก็ปิดไฟของรถเพื่อที่จะ ทำให้เจ้าหน้าที่มองไม่เห็น เจ้าหน้าที่ยิงกระสุนยางใส่ผู้ชุมนุมฝั่งผู้ชุมนุมมีการเผาสิ่งของแล้วก็ปิดไฟรถนะฮะ นอกจากจะมีการปะทะกันที่ซอยรัชดาสามสิบสองแล้วเห็นบอกว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นที่บริเวณแยกรัชโยธินด้วยนะฮะ โดยความวุ่นวายเนี่ยเดินหน้าไปจนถึงเกือบเที่ยงคืน กว่าสถานการณ์จะสงบ ภาพรวมในครั้งนี้เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ชุมนุมได้สี่คนนะครับซึ่งได้รับบาดเจ็บ และถูกควบคุมตัวไปที่สน.พหลโยธิน เดี๋ยวเชื่อว่าเช้าวันนี้น่าจะมีความชัดเจนจากทางนครบาลคงจะออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ภาพรวมไม่ได้มีคนเจ็บหนัก แล้วก็ยุติไปหลักๆก็เกือบประมาณสักเที่ยงคืนเลยนะครับ
อืม ค่ะ เช้าวันนี้น่าจะมีความคืบหน้าแล้วก็การแถลงนะถึงปฏิบัติการเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ